ตอนนี้ความเห็นต่างเนี่ยค่อนข้างจะมากทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของทางการเมืองแต่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะมาตกในข้อกฎหมายกันซะเยอะเพราะว่าเมื่อรัฐบาลจะออกมาเป็นพรบกู้เงินแล้วเนี่ยเอามาใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตก็เลยมีเสียงออกมาเหมือนกันว่ามันจะไปขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 140 ประกอบกฎหมายการเงินการคลังมาตรา 53 ด้วยหรือเปล่าการตีความจำเป็นเร่งด่วนนี่แหละที่เป็นข้อสำคัญด้วยเหมือนกันนะคะทิศทางมันจะออกมาในลักษณะไหนพูดคุยเพิ่มเติมกับรองศาสตราจารย์เจต โทณวณิชประธานคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียอยู่ในสายกับเราค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์เรื่องนี้เนี่ยมีมุมมองของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างมากนะคะมันเกี่ยวทั้ง รัฐธรรมนูญทั้งพรบการเงินการคลังทีนี้ในสิ่งที่รัฐบาล วางออกมาบอกว่าจะออกมาเป็นพรบกู้เงินอาจารย์มองว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันจะไปขัดไปแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไรคะอาจารย์
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ก่อนที่เราจะมาพูดเรื่องที่มันอยู่ปลายทางตอนนี้เนี่ยนะครับ คือสิ่งที่มันเป็นอยู่แล้วหลายๆคนเนี่ยก็หยิบยกขึ้นมาแต่ว่า อาจจะไม่ได้มีการพูดกันชัดเจนนัก
ค่ะ
เราก็พูดกันแต่ว่ามันเป็นนโยบายนโยบายนโยบายเนี่ยครับ สิ่งนี้ตอนที่ถูกเสนอมันไม่ได้เป็นนโยบาย
ค่ะ
จนถึงทุกวันนี้มันยังเป็นนโยบายที่ไม่มีความชัดเจน ตอนที่มันถูกหาเสียงมันคือสัญญาว่าจะให้ มันคือการจัดเตรียมว่าจะให้มันไม่ได้เป็นนโยบายครับ
ค่ะ
นโยบายคือแผนงานที่จะนำสู่ทางปฏิบัติการลุกขึ้นมาบอกว่าจะให้เงิน 10,000 โดยผ่านไอ้ดิจิตอลอะไรแล้วแต่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วไม่มีรายละเอียดอะไรทั้งสิ้น พอต่อมากกต.กลับบอกว่าเป็นนโยบายที่จะต้องใช้เงินให้มาบอกที่ว่าใช้เงินอะไรยังไงแบบไหน
ค่ะ
แล้วสุดท้ายกกต.ก็ปล่อยผ่าน
อืม
จนถึงวันนี้ยังบอกไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
ว่าจะทำยังไงจะใช้เงินอะไรไงเพราะฉะนั้นต้นทางผมเรียนอย่างนี้เลยขอให้ทุกท่านทราบไว้เลยว่าอันนี้มันไม่เคยเป็นนโยบายตอนที่หาเสียงมันคือสัญญาว่าจะให้มันคือการจัดเตรียมว่าจะให้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอกกต.
เอ๊ะค่ะ
ไปวินิจฉัยนะครับต้องขออภัยว่ามันเป็นนโยบายเนี่ยกกต.ก็เลยไปถามไงครับว่าขอให้บอกรายละเอียดอย่างนู้นอย่างนี้มาซึ่งพรรคเพื่อไทยก็ไม่เคยบอกได้เลย
ค่ะ
อืม
ทีนี้เอาละอันนี้ผมบอกให้พอเป็นน้ำจิ้ม นะแต่พอมาถึงปลายทางตอนนี้ท่านจะเห็นเลยผมว่าเห็นทั้งโลกอะ ว่ารัฐบาลเอาล่อเอาเถิด เติมนั่นตัดนี่เอาแบบนี้ดีไหมเอาแบบนั้นดีไหมนั่นแปลว่าท่านไม่เคยรู้เลย ว่าท่านจะทำยังไงมาแต่แรก
อืม
พอท่านไม่เคยรู้เลยเนี่ยครับตอนนี้ท่านก็จะมาเอาแบบพรบเงินกู้อีกแล้ว
ค่ะ
ซึ่งพรบเงินกู้เมื่อครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับรัฐบาลที่ท่านก็คงจะคุ้นเคยกันอยู่คือรัฐบาล
คุณยิ่งลักษณ์นะคะ
คุณยิ่งลักษณ์
ค่ะ
นะครับ ก็ไปทำอย่างนี้แหละเป็นพรบเงินกู้ออกมา2 ล้านล้านจำได้ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเนี่ยขัดรัฐธรรมนูญ อันนี้ตอนนี้ถ้าเรามาดูในรัฐธรรมนูญบอกแล้วการจ่ายเงินแผ่นดินเนี่ย ต้องทำตามกฎหมายใช่ไหมครับ
ค่ะ
กฎหมายที่ว่ามันก็มีกฎหมายพวกงบประมาณรายจ่ายนะครับมีกฎหมายวิธีการงบประมาณมีกฎหมายพวกเรื่องเงินคงคลังนะครับแต่กฎหมายที่เรายกมาพูดกันในวันนี้เนี่ยคือมันต้องเป็นไปตามกฎหมายที่เป็นเรื่องของวินัยการเงินการคลัง
ค่ะ
อืม
นะทีนี้ไอ้กฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังเนี่ยที่พูดกันเยอะๆเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของตัวมาตรา
ค่ะ
53 นะครับแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยนะครับไอ้ตัวมาตรา
ค่ะ
53 เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเดียวนะครับคือเวลาเราอ่านกฎหมายเนี่ยมันจะเจาะไปแต่ที่แค่มาตราเดียวไม่ได้
ค่ะ
มันต้องดูโดยรวมนะเรื่องของการก่อหนี้และการบริหารหนี้ เพราะว่าพอบอกว่าเอาแค่มาตรา 53 แต่ไม่เป็นไรในเมื่อเราพูดกันมาตรา 53 เนี่ย
ค่ะ
มาตรา 53 ก็บอกว่าแล้วการกู้เงินของรัฐบาลนอกเหนือจากที่บัญญัติไว้ในกฎหมายว่าด้วยการบริหารหนี้สาธารณะ นั่นแปลว่าพอพูดแบบนี้ปุ๊บเราต้องไปดูไอ้ตัวกฎหมายว่าด้วยหนี้สาธารณะ นะทีนี้พอเราไปดูไอ้กฎหมายว่าด้วยหนี้สาธารณะเนี่ยไอ้ตัวหนี้สาธารณะที่จะก่อได้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะเขามีกำหนดไว้แล้วก็มีกำหนดไว้เลยว่าให้กระทรวงการคลังเนี่ยกู้เงินได้ เฉพาะเพื่อวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ชดเชยการขาดดุลงบประมาณหรือเมื่อมีรายจ่ายสูงกว่ารายได้พัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ปรับโครงสร้างหนี้สาธารณะนะครับแล้วก็ให้หน่วยงานอื่นกู้ต่อ
ค่ะ
ไอ้ตรงที่บอกว่าเป็นไปเพื่อให้เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเขาก็บอกชัดเจน ว่าการพัฒนาเศรษฐกิจให้กระทำเมื่อไรครับเมื่อมีความจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินนอกเหนือจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี
อืม
และต้องใช้เป็นเงินตราต่างประเทศนะครับยกเว้นแต่ว่าโอเคมีเงื่อนไขมีความจำเป็นอะไรอื่นใดนะครับถึงจะไปใช้เป็นเงินตราไทยได้
ค่ะ
หรือจำเป็นต้องกู้นะครับเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงินของประเทศ อันเนี้ยท่านถึงจะทำได้ไอ้ที่ท่านมาอธิบายเนี่ยตกลงมันเป็นไปเพื่อสิ่งนี้ไหม
อืม
ค่ะ
และแถมไม่พอเนี่ยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าท่านจะดำเนินการเนี่ยมาตรา 53 ที่พูดถึงเขาบอกว่าและเฉพาะกรณีที่มีความจำเป็นที่ต้องดำเนินการโดยเร่งด่วนด้วยนะครับ
ค่ะอาจารย์นี่
ค่ะ
และอย่างต่อเนื่องผมว่าอันนี้แหละชัดเจนว่า
แหละค่ะ ค่ะ
เร่งด่วนอะไรคือเร่งด่วนและอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ต่อเนื่องท่านบอกท่านจะจ่ายครั้งเดียวถูกไหมครับ
ค่ะทีนี้ด่วนเราไม่
ค่ะ
ท่านบอกท่านจะจ่ายครั้งเดียวแล้วจบ
เท่ากันหรือเปล่าอาจารย์ด่วนในทางการเมืองด่วนในทางกฎหมายด่วนในทางเศรษฐกิจปากท้องมันถูกมองแบบไม่เท่ากันหรือเปล่าคะอาจารย์
ต้องบอกเรียนอย่างนี้ครับว่า คำว่าด่วนเนี่ยนะครับเอาล่ะไม่ใช่จะเข้าข้างรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะ รัฐบาลทั่วโลกมีความจำเป็นที่จะต้องมีการดำเนินการเพื่อให้มีการกู้เงินมา แล้วก็มีการจ่ายเงินให้กับบรรดาประชาชนทั้งหลายรัฐบาลเราก็เป็นอย่างนั้นตอนสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ในตอนนั้นมันเป็นภาวะวิกฤตเรารู้อยู่ถูกไหมครับ จำเป็นเร่งด่วนไหมมันชัดเจน
ค่ะ
เขาทำต่อเนื่องไหมเขาก็ทำต่อเนื่องเพื่ออะไรเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศมันไม่ใช่วิกฤตของประเทศด้วยมันวิกฤตของโลกถูกไหมครับ ท่านจะชี้นิ้วด่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ยังไงก็ได้นะเราไม่เข้าข้างหรอก เพราะตอนนั้นเนี่ยผมเองก็บอกเหมือนกันว่าท่านอาจจะใช้เงินเยอะเกินไปหรือเปล่าท่านต้องกู้ตามความจำเป็นแล้วก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีฝ่ายค้านที่ยกมานะครับเพื่อไทยตอนนั้นก็ยกมา
ค่ะ
ค่ะ
ในการที่จะโจมตีพลเอกประยุทธ์ถูกไหมครับ
ค่ะ
ทั้งที่ท่านก็รู้อยู่ว่ามันเป็นโควิดถูกไหมแต่เอาละไม่เป็นไรภาวะนี้เนี่ยเร่งด่วนของเราไม่เท่ากันเนี่ยเร่งด่วนของท่านคืออะไรผมว่าท่านก็ยังอธิบายไม่ได้เลยเร่งด่วนยังไงพี่
ค่ะ
อืม
น้องประชาชนยังจับจ่ายใช้สอยได้ถึงแม้ว่าจะจับจ่ายใช้สอยได้ ไม่มากเท่ากับที่อยากจะทำ
ค่ะ
หรือไม่เพียงพอตามแบบเท่าที่อยากจะใช้ อันนี้เนี่ยไม่เป็นไรเพราะว่า เวลาเราบอกว่าได้เงินมากขึ้นมันก็ดีกว่าได้เงินน้อยลงถูกไหมครับ
ค่ะทีนี้
อันนี้ทุกๆคนเห็นพ้องต้องกัน
ค่ะมันจะต้องเป็นหนึ่งในประเด็นที่กฤษฎีกา
แต่คนแต่ละคนได้ไป10,000 เนี่ยมันเร่งด่วนทำไม
ค่ะ ค่ะที
ครับเชิญครับ
นี้ความจำเป็นเร่งด่วนแบบนี้เนี่ยคงจะต้องเป็นประเด็นหนึ่งที่กฤษฎีกาต้องให้ความชัดเจนกับครม.ด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
คือผมคิดว่าสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาในฐานะที่ต้อง นำเรื่องของไปพิจารณา นะสามารถให้คำปรึกษากับทางรัฐบาลได้เนี่ยนะครับก็ต้องพูดเรื่องนี้ว่าเร่งด่วนแปลว่าอะไร อย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศคืออะไร เพราะสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยถ้าเราเอาแค่มาตรา 53 เนี่ยนะครับ มันเป็นเงื่อนปมอันสำคัญเหมือนเวลาจะออกพระราชกำหนดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จะออกพระราชกำหนดมามันก็ต้องมีเงื่อนไขเหล่านี้ การที่จะมาออกเป็นพระราชบัญญัติเงินกู้ตรงเนี้ย มันก็ต้องมีเงื่อนไขเหล่านี้เร่งด่วนหรือเปล่า
ค่ะ
อย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศหรือเปล่าแต่ว่าไปพูดอะไรไงที่มันจะทำให้คนดูไม่ดี
ค่ะ
อืม
ท่านจะบอกว่าคนเหล่านี้เนี่ยไม่เห็นแก่ประโยชน์ของประชาชนเอาล่อเอาเถิดเอาตัวบทกฎหมายมา ต่อสู้กัน
ค่ะ
ผมเนี่ยหวังดีอยากจะให้บ้านเมืองเนี่ยเดินหน้า ผมตั้งใจจริงซึ่งทั้งหมดเหล่านี้เนี่ย มันเป็นเรื่องโคมลอยท่านยังไม่รู้เลยตั้งแต่แรกว่าท่านจะทำอะไรยังไงกันแบบไหน
อืมค่ะ
และผมถือว่าอันนี้เนี่ยนะครับที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยที่คุณเศรษฐาเขาพูดชัดเจนมากเนี่ย ว่ายังไงผมมีอยู่ในมือ300กว่าเสียงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมว่าหลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่เขา พูดถึงเรื่องคุณทักษิณพูดถึงเรื่องคุณเศรษฐาตอนสมัยที่จะไปจับมือกันกับพรรคก้าวไกลเนี่ย ผมว่าเขาพูดชัดเจนแล้วผมก็เห็นด้วยส่วนหนึ่งนะ
อืม
ว่านี่เป็นชัยชนะที่ปล้นเขามาคุณไม่ได้ชนะ โดยกลไกระบบรัฐสภาคุณถึงได้300กว่าเสียงอะไรเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วหลายคนเรียกร้องนะครับ
อาจารย์ถ้างั้นทีนี้ค่ะอาจารย์มีความกังวลจากทางพรรคร่วมอยู่เหมือนกันคือหลายๆคนก็มองเหมือนกันในแง่ของความรับผิดชอบทางการเมืองในกรณีที่สมมุติเสนอเข้าสภาแล้วผ่านหรือไม่ผ่านอย่างไรก็ตามอาจารย์มองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นหมัดที่น็อกนโยบ
ครับ นี่แหละ ครับ ครับ นี่แหละ
น็อกเรื่องของสัญญาอย่างที่อาจารย์บอกสัญญาว่าจะให้ของทางเพื่อไทยหรือเปล่า
นี่แหละครับ นี่แหละครับขอบคุณ นี่แหละครับขอบคุณที่ถามเพราะว่าผมกำลังจะพูดพอดีว่าการรวมกันจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ ที่เสมือนหนึ่งว่าท่านต้นชัยชนะเข้ามาเนี่ย พรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคใหญ่3พรรคผมถามตรงๆพรรคภูมิใจไทย พรรคพลังประชารัฐ พรรครวมไทยสร้างชาติท่านจะรับผิดชอบต่อบ้านเมืองนี้ยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์ รวมถึงคุณอนุทิน ท่านจะรับผิดชอบต่อบ้านเมืองนี้ยังไงในเมื่อท่านก็ไม่ได้เคยเห็นด้วยกับนโยบายนี้และถ้าเกิดนโยบายนี้จะนำพาความล่มสลายทางเศรษฐกิจมาเนี่ยท่านจะรับผิดชอบยังไงบ้างผมเชื่อว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยท่านยื่นอยู่แล้ว
ค่ะ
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 หรือท่านจะรอให้เป็นแบบตอนสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็คือว่า
ให้ผ่านสภาไปก่อนแล้วค่อยไปยื่นค่ะ
พรรคใดพรรคหนึ่งหรือใครก็แล้วแต่ยื่นแล้วก็ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้มันอาจจะเกิดปรากฏการณ์ว่าตอนโหวตเนี่ยสวเข้าห้องน้ำเกิดขึ้นได้ไหมคะอาจารย์หรือว่าเรื่องนี้สุดท้ายแล้วมันจะไปจบที่ว่าฝ่ากระแสการร้องของบรรดานักร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้สุดท้ายแล้วรัฐบาลก็ยังคงมีทางลงในทางการเมืองอยู่นะคะ
ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยนะครับก็ คุณสิริกัญญาแล้วก็พลพรรคก้าวไกลเนี่ย ก็คงดำเนินการอยู่และท้ายที่สุดผมเชื่อว่าท่านก็ต้องยื่นว่ามันขัดรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
และถ้าเกิดสมมติว่าท่านสามารถที่จะหาพยานหลักฐานนะครับและท่านรวบรวมบรรดาข้อมูลต่างๆได้ดี แสดงให้เห็นว่ามันขัดรัฐธรรมนูญยังไงและท่านยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญผมเชื่อว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบเรื่องเงินกู้2 ล้านล้านตอนสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์
ค่ะ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะ
ก็คือขัดรัฐธรรมนูญ
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ